สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องรพี EP ที่ 369 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมค่ะ 2567 นะคะพี่ๆขาสิ้นเดือนแล้วนะคะพี่ๆขาเริ่มต้นเดือนใหม่กันนะพี่นะ ชอบรายการไหนจะพี่จ๋าสนใจโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะได้ที่เบอร์โทรนี้จ้ะ 0990841561 0925439610 นะคะพี่ๆขาโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะพี่ขาเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพี 1 วันมา2รอบนะพี่นะรอบเช้ารอบเย็นจ้ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะพี่นะ รายการที่1เป็นสมเด็จเก่าค่ะ200 บาทเท่านั้นค่ะ1องค์200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะ รายการที่2นะคะสมเด็จเก่าค่ะ รายการที่3สมเด็จเก่าค่ะ รายการที่4สมเด็จอรหังค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะเปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญพระพรหมหลวงพ่อชำนาญนะคะพี่ขามีรอยจานนะคะ เหรียญพระพรหมหลวงพ่อชำนาญค่ะ มีรอยจานตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆ200 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่6เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยห่วงเชื่อมนะคะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดบางว่านะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200 บาทนะคะพี่ขารายการที่7พระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าค่ะ ลักล่อนๆนะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อผงลงลักค่ะ เปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่8พระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ ฝังตะกรุด1ดอกนะคะ ด้านหลังเป็นยันดวงค่ะ ปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่9นะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อผงค่ะ มีคราบกุนะคะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าค่ะ ปิดทองด้านหน้านะคะพี่ขา รายการที่10เหรียญหลวงปู่โตะค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีพ.ศ. 2511 นะคะ เปิดให้พี่ๆที่200บาทเท่านั้นค่ะ 11 เหรียญหลวงพ่อสง่าค่ะ เหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงนะคะ ราชบุรีค่ะ 12 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ ปีพ.ศ. 2522 สมุทรปราการค่ะ 200 บาทค่ะ 13 พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ อุดผงด้านบนนะคะ 14 เหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ขา ปีพ.ศ. 2546 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมเปิดให้พี่ๆที่200 บาทค่ะ 15 จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะ เหรียญหลวงปู่แหวนปี 2521 นะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆ200 บาทค่ะ 16 ซุ้มกอเนื้อดินเก่าค่ะ 17 เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณหลังยันนะคะพี่ขา 2536 ค่ะ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 39 นะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทเท่านั้นค่ะ 19 เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณค่ะ เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ 20 เป็นนางพญาเนื้อดินเก่าค่ะ 21 จะเป็นพระกุหนังนะคะพี่ขาพระกุหนังเนื้อชินตะกั่วค่ะ 22 เหรียญหลวงพ่อยิดค่ะ เหรียญหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะคะพี่ขา 23เหรียญหลวงพ่ออุ่นนะคะพี่ขาวัดตาลกงนะคะ เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะ เพชรบุรีนะคะพี่ขา24เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ25เป็นเหรียญ สมเด็จพระญาณสังวรนะคะพี่ขาเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ26เหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ27เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ28หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ29รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ30จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ31สมเด็จด้านหลังจะเป็นยันหลวงพ่อกวยค่ะ32พระ ลีลาเม็ดขนุนหลวงพ่อกวยค่ะ 33เป็นพระกิ่งเนื้อตะกั่วค่ะ มีรอยจานนะคะพี่ขา พระกิ่งเนื้อตะกั่วมีรอยจานก้นอุดผงค่ะ34พระกิ่งกะไหล่ทองเก่าค่ะ35เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะพี่นะ ปีพ.ศ. 2517 ค่ะ36ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุด1ดอกด้านหลังนะคะ37ขุนแผนเนื้อดินเก่าค่ะ38พระวัดพับค่ะ39เหรียญเศียรพ่อแก่วัดตะกูนะคะพี่ขาเหรียญเศียรพ่อแก่วัดตะกูค่ะ40เป็นเศียรพ่อแก่ค่ะ โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุก40รายการแล้วนะคะพี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ 0990841561 0925439610 นะคะพี่ๆขาสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ